สวัสดีค่ะ น้ำจาก VFriend Series ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบนจาก VFriend Series ค่ะ
นี่อ่ะกราฟอย่ายอมแพ้
สวัสดีครับผมกัฟจาก b f r i e n d Series ครับ
อืม ก็ซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่าพวกเราในฐานะนักแสดงก็ยังไม่จบก็ยังมีไปพบเจอแฟนคลับด้วย แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆค่ะ ล่าสุดก็ไปงาน Y Entertain Award มา โอ้ my god ตื่นเต้นสุดๆ ตอนอยู่บนเวทีนี้ก็คือเราเตรียมเพลงใกล้เธอก็เป็นหนึ่งใน OST ของ B Friend Series ด้วย ก็ร้องกับน้องเบนซ์ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เป็นยังไงบ้างบนเวที
ก็
ทำเต็มที่
ใช่
ใช่ค่ะก็ enjoy แล้วก็บรรยากาศในงานก็คือยิ่งใหญ่มาก คนเยอะมากเสียงกรี๊ดแบบสนั่นฮอลล์สุด
ทุกคนใส่ชุดจัดเต็มกันหมดเลย
ๆอืมใช่
ใช่ งานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็คนเยอะมากๆเลย
ใช่
คิดว่าชุดเราสู้เขาได้ไหมเปียกขึ้นไป
ชุดเราไหวอยู่แล้ว เพราะว่ามีคุณแม่กุ้งสุนิต้านะคะ จัดการให้ คือดีใจเพราะว่าข่าวก็คือแฟนคลับจะมาตั้งแบบตั้งรอตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาถึงเลยแล้วคือทุกคนมาเร็วมากๆ แล้วก็คือได้ยินเสียงแบบทุกคนตะโกนเรียกอ่ะเออเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาให้กำลังใจเราที่งานด้วยเนาะ ต้องบอกว่าจริงๆ ปีที่แล้วเราก็มาเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้คือมาด้วยแบบความจัดเต็ม
เออ
ทั้งชุดทั้งอะไรรวมถึงได้มีโอกาสแสดงโชว์ด้วยอันนี้ต้องขอบคุณทาง Yriety มากๆ แล้วก็ทางซีรีส์ด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราได้ไป perform จริงๆมี plan อยู่นี่คนนี้อยากชวนไปดำน้ำมาก
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะผมชวนพี่ๆทุกคนแล้วก็แทบทุกครั้งที่ได้เจอกันเลย
เออ
ใช
เป็นไงเขาตกลงยังว่าจะไป
่
ว้าว
โอ้
<laughs>
ผมก็พยายามนัดครับถ้าเขาว่างผมพร้อมเสมอเลยครับก็ใช่ก็ตั้งแต่ถ่ายเสร็จมาก็ยังอยากเจออยู่ตลอดครับผม่
ทำไมทำ นี่ ใช
ใช่ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปไหนด้วยกันก็ยินดีเสมอครับผม
ใช่ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีทริปกินจุบจิบหรือเปล่า เพราะว่า plan ไว้ เพราะว่าหลังจากแบบซีรีส์จบ on จบ แล้วก็จริงๆเราเพิ่งเสร็จงานอะไรต่างๆด้วยเนาะมาจากเกาสงรวมถึง YN ด้วยก็อาจจะพอมีเวลาให้เราได้มา meeting กันใช่
อ่ะงั้น พูดถึงเกาสงแล้ว
โอ้
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างที่ไปมา คนเยอะไหม
คน
คนเยอะสนุกมากค่ะจริงๆเราไปไต้หวันหลายครั้งแล้วแต่ว่าที่ไปเกาสงอ่ะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยเนาะที่งาน
อืม
Let's Chill Thai Select Experience เนาะก็จะเป็นแบบว่าเป็นงานดนตรีที่จัดที่ Harbor ก็คือท่าเรือซึ่งมันเป็นแบบ vibe ที่ดีมากๆแล้วก็ไม่ได้มีแต่พวกเราด้วยค่ะ พี่ฮิวโก้ก็ไปด้วยเป็นตัวแทนจากไทยแล้วก็
ที่
พี่พัชชาแล้วก็วงเวนด้วยค่ะสุดยอดมากๆเลย
วันนั้นเราเตรียมโชว์อะไรไปให้เขาดูบ้าง
อ๋อเราโชว์มีเพลงรู้ใจแล้วก็มีซิงเกิลแรกของน้ำด้วยที่กำลังจะปล่อยค่ะก็ถือว่าไปโชว์ที่เกาสงเป็นที่แรกเลยครั้งแรกเลยแล้วก็คือดีใจที่แฟนๆนะคะเขา enjoy หน้าเวทีแล้วก็บอกเออเนี่ยเพลง you แบบ already แบบ run through in my head ด้วยนะดีใจมากแล้วก็สุดท้ายก็ได้มี feat กับพี่พัชชาด้วยคือเป็นอะไรที่ท้าทายน้ำมาก
อ่าใช่
ใช่ สนุกมากค่ะ เอาจริงๆคือน้ำไม่เคยแบบ feat กับศิลปินอย่างพี่พัชชามาก่อนใช่ไหมคะ แล้วพี่เขาก็จะให้คำแนะนำดีมากแบบสนุกไปเลยลูกแบบทำเต็มที่ไปเลยแบบผิดพลาดยังไงก็ช่างมันเรา enjoy ไว้ก่อนไม่มีใครรู้ แล้วก็คือบนเวทีก็อย่างที่เห็นเลยค่ะได้เห็นในคลิป สนุกมากจริงๆด้วย energy ของพี่พัชชาส่งให้น้ำแล้วก็คือเราไม่ต้องกังวลแล้วเราแบบ enjoy เต็มที่คือ Amazing มากค่ะใช่ จริงๆทราบข่าวตั้งแต่ที่ไทยเลยค่ะว่าน้ำจะได้ feat กับพี่พัชชาด้วยใช่ ความรู้สึกแรกว้าวเพราะว่าด้วยส่วนตัวคือน้ำชอบพี่พัชชาอยู่แล้วแล้วก็เคยเจอพี่พัชชาตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์ด้วยกันแล้วเราเห็น performance ของพี่พัชชาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่เห็นที่นางชูของพี่
แปลกตามากค่ะ เขามาแบบ <laughs> อย่างนี้
โอ้
ปกติเขาจะมาแบบมาดคู
อ่า
ล นะ
จริงๆเบนก็โชว์ด้วยเนาะมีเพลง
ใช่ค่ะ มีเพลงสุดท้ายด้วยที่ขึ้นไป
รู้ใจ ใช่
ใช่
แล้วก็ไปแจมด้วย
ไปแจม
มีแจมสองเพลง แล้วก็เพลงกับพี่ผาชารวมสี่คนห้าคนใช่
อืมใช่ ต้องบอกว่าเป็น solo single แรกในชีวิตน้ำเลยแบบเป็นเพลงเดี่ยวแรกในชีวิตน้ำเลยก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักสดใสแล้วก็คือถ้าใครไม่กล้าแบบขอคนข้างกายเป็นแฟนก็ส่งเพลงของน้ำไปได้นะคะชื่อเพลงว่าขอเป็นแฟนเธอได้ป่ะก็จะแบบเป็นเพลงแบบจังหวะสนุกสนุกสดใสอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
จากสองคนได้ฟังเลยเพลง
กลับฟังยัง
ยังไม่ได้ฟังเลยครับ
นี่เป็นฟังยัง
ก็ ติดตามเพลงของพี่สาวผมด้วยนะครับ
เอ้ยน่ารักมาก
พูดดีฟังนี้
ได้ฟังที่เกาสงค่ะ
อืม
เป็นที่แรกเลย
ได้ฟังก่อนใครหรือเปล่า
เอ้ย แอบ spoil ให้ฟังนิดนึงแต่ว่า ทุกคนได้ฟังที่เกาส่งพร้อมกันหมดเลยค่ะ <laughs> คือเก็บความลับไว้เลย
งั้นขอให้น้องตั๊กได้ฟังที่นี่ได้ไหมที่แรก
ที่แรก
ได้ค่ะได้ได้ได้โอเคท่อนฮุกเนาะหนึ่งสองสามขอเป็นแฟนเธอได้ปะจะดูแลให้ดีที่สุดเลยนะขอจับมือไว้ทุกเวลาไม่เธอเหงาอีกต่อไปขอเป็นแฟนเธอได้ปะจะคอยอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเมื่อไรเธอจะพยักหน้าต่อว่าก็ได้ หัวใจฉันก็คงจะเต็มไปด้วยรัก
ก็เป็นไงบ้างได้ยินเสียงเพลงอีกไป
เพราะมากเลยครับก็เพิ่งได้ยินพร้อมๆกับพี่ๆครั้งแรกเลยก็ใช่ครับก็อยากจะฟังเพลงเต็มๆแล้วใช
นี่
่
จริงป่ะพอจริงป่ะ
จริง
เรื่องราวจริงๆ คือต้องบอกว่าน้ำอะเป็นคนร้อง แต่คนที่เล่นจริงๆก็คือคนนี้ เหมือนเราร้องเพลงแทนคนนี้ว่าแบบเขาจะมาขอใครเป็นแฟน
เอา
ขอพี่เป็นแฟน ขอน้ำเป็นแฟน
ก็ตามเนื้อเรื่องเลยจ้ะ
ตามเนื้อเรื่องใช่เหมือนแบบซ้อนเหมือนน้ำสวมร่างเบนซ์แต่ว่าน้ำไปแสดงใน MV ก็คือเบนซ์มาขอน้ำเป็นแฟนขอเป็นแฟนจะได้ปะพร้อมถือน้องกระตุย
ตุย
ซิลเวเนียนน่ารักมากนะคะมาหนึ่งตัว ต้องบอกว่าเราไปถ่ายใช่ของแทนใจ
ของแทนใจเบนซ์ที่แบบให้
อืม
พี่นำไว้ใช่
ใช่ เพราะว่ามันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบเหมือนเจ้ากระต่ายน้อยที่ฉันวางไว้ข้างๆอยู่ตรงนั้นทุกคืนแทนตัวเธออยู่ใกล้ๆใช่ เป็นแบบตัวแทนของน้ำกับของเบน
สมมติว่าให้เบนลองทำยืนท่ากระต่าย
อุ๊ย
อ่ะฝั่งนี้
เป็นไง ยืนเออ
<laughs> อืม
รับ
รับมาแล้วรับหลายรอบด้วยอุ๊ย จริงๆต้องบอกว่าไอเดียมาจากพี่กุ้งเลยค่ะแล้วก็ส่วนคนที่แบบ arrange ทุกอย่างเลยก็คือครูก้าว
อืม
ใช่แล้วแบบดีใจมากครูก้าวคือน่ารักมากแล้วก็คือถามตลอดอย่างตอนที่ไปอัดเสียงเนี้ยค่ะเขาก็เก็บทุกแบบว่าทุก beat ทุกอันเลยคือถ้าอันไหนที่เรายังไม่ได้แบบเป๊ะมากหรือที่ครูก้าวคิดว่าดีเขาก็จะให้ทำซ้ำๆซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคเป็นงานที่ละเอียดมากแล้วนำชอบมากๆด้วยความที่เป็นซิงเกิลแรกเราก็แบบว่า put all of my effort เลยแบบ ทุ่มทุกอย่างเลย
แล้วที่น้ามีแล้วแล้วสองคนนี้
มีไหมนะ
ยังไม่มีครับ ต้องรอติดตามครับ
ต้องรอติดตามอาจจะมีในอนาคตของเว้น
อาจจะมีได้ครับใช่
ก็
ก็รอติดตามในอนาคตใช่
ต้องติดตามค่ะ
ก็อยากจะฝากพวกเราด้วยนะคะ น้ำเบนซ์แล้วก็กราฟนะคะ จาก IDX Entertainment เนาะแล้วก็VFriend Series ด้วยนะคะ ถึงแม้ซีรีส์เราจะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีอีเวนต์ให้ได้ทุกคนให้ทุกคนได้มาเจอกับพวกเราเนาะก็สามารถติดตามข่าวสารได้ในทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเจอทุกๆคนในทุกๆงานนะคะ แล้วก็ฝาก solo single ของน้ำด้วยนะคะ ขอเป็นแฟนเธอได้ปากก็จะปล่อยให้ทุกคนได้ฟังในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้ว ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ